โอ้ยงามแฮะ ยื่นงามครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม วันนี้พามาเมืองงัวขอกพอวนะครับเนาะ ห่างหายกันไปประมาณสองอาทิตย์นะพ่อเนาะ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
วันนี้มีตัวอะไรมานำเสนอนะพ่อ
นี่ต้นนี้ละกำลังเอามาลงรถตรงนึงหัน
ประเดี๋ยวมันแต่บัตรได้พองัวตัวนี้
งัวเอามาตะวังหินลูก
ฟังหินนะครับเนาะ
ตะวังงามแห้งเดี๋ยวพอ
เนี่ยนางพี่น้องครับสะอ้อนนะครับผม เป็นงัวสาวนะพ่อเนาะ
งัวสาวหน่อยลูกงัวแปดเดือนแปดเดือนลูก
อายุเพิ่นตัวได้พ่อ ไปเดือนนะครับเนาะประมาณไปเดือนนะครับผม
แปดเดือน
อายุประมาณแปดเดือนนะครับผม อู้เม็ดสีนะครับเนาะเม็ดสีนะครับ เม็ดสีเข้มนะครับเนาะ ล้างงามล้างแต่งามนะครับ
งัวสองลูกลูก
มึงหางครับมึงถ่ายก่อน โปหางไงนะพ่อ
อืม
โอ้ยืนงามขนาดนี้นะครับแข้งขาเพิ่นเหยียดเหยียดเหยียดงามนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เม็ดสีนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม สูงเท่าไหร่พ่อประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็สิสูงร้อย
เศร้าหาบ่ร้อยสามสิบนั่นพ่อเนาะ
สามสิบบ่อยู่ลูกแม่น
สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับผม
บ่อยู่บ่อยู่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับ สีนี่แดงเสมอต้นพ่อเนาะถึงเนาะเข้มนะครับเม็ดสีเพิ่นนี่
สะอาดสะอาด
สะอาดสะอาดนะครับพี่น้องครับผมไม่ได้แต่งภาพนะครับเด้ออันนี้เป็นสี สดๆเลยนะครับผม ตัวนี้พ่อเพิ่นหูบ่ครับพ่อเพิ่นมาตัวไหน
ตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันบ่มีใบได้ลูกแต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นบอกว่าเป็นลูกบัก เคเอฟ
เคเอฟนะครับเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังหนาพี่น้องครับใหญ่ไปหนานะพ่อตัวนี้
แม่นงัวเป็นตาใหญ่
งัวสองเงานะครับสูงงัวตัวนี้เป็นตาใหญ่ขึ้นครับพี่น้องครับ
มันเป็นตัวใหญ่งัวเป็นหลัง
เครื่องโบดดีนะพ่อเนาะ
แม่นลูกแม่น
ขีบหูดำนะครับอุ้ยงามแห้งนะครับ เรียบงามนะพ่อเนาะ ตัวนี้มี จุดเด่นสำหรับพ่อเพราะว่าจุดเด่นคือหมดเลยครับตัวนี้
จักสิว่าจังไดลูกก็ความมักของคนบ่คือกัน
ในใน นั่นแหละในโคมักพ่อว่าพ่อมักหมดในของมันพ่อจะเอามา
พ่อก็มักมาโตเลยล่ะ
มักมาโต
<laughs> มักในในความเป็นอันของเขานี่นะเป็นโตของโตเขาจังซี่นะลูกน่าพ่อมักของงามเนาะปกติเอาแต่ของงามๆตัวนี้รับประกันตำหนิเลยลูกบ่มีข้อเสียเลย
นะครับ ครับมีขอเสียป่ะพ่อ ครับแต่ว่าผมขอตำหนิหมองนึง
ว่า
ที่ขอเสียคือบ่มีใบนะพ่อเนาะ <laughs> เสียดายนะครับ
สุดยอดนี่ล่ะมองที่คนต้องรับให้ได้คือว่า
นะครับผม
มันการที่มีใบน่ะมันก็แค่ว่าให้มีใบแต่ว่าตัวนี้เฮามาเบิ่งตัวจริงเอาเลยเนาะลูกเนาะ
ครับพี่น้องครับ
ว่ามันงามส่ำใดเบิ่งตัวจริงเอาเลย
แม่นคือคำพอคุณหมอนะครับเนาะ สีนี่โอ้บ่ต้องห่วงนะครับเม็ดเข้มขนาดเนื้อหนังนี่แน่นนะพ่อ
ครับ
ติดหูจังน้อยนะครับผม แต่ว่ากับหูมันใหญ่พี่น้องครับหูกับพ่อพ่อเลี่ยมอยู่นะครับงามนะครับ หนางามนะครับมึงหนังเหมือนนะครับ เห็นมันก็จะชัดนะครับเนาะ อ่าพ่อตอนนี้แล้วครับพ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับหรือว่า
เอาเอา
มีหรือไปแล้วค่ะ <laughs> ถึงลงรถ
มีมีต่อรองกันได้ลูก
ครับพ่อ
กำลังลงนี่เนาะก็คิดว่าแปดสิบหกนี่ต่อรองกันได้
แปดสิบหกนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นก็ต่อรองกันได้เหมือนกูเจ้าแล้วบ่เต็มที่ดอกลูก
เพราะว่า ต้องบอกก่อนนะพอเอามาแพงกับตัวนี้
ครับครับมาแพงลูก
เอามาราคาคนขันศูนย์พอเนาะเพราะว่ามันหายากนะพ่อเพราะว่า
มันหายากมันแพงไปหนา
ปกติเพราะว่าจะเลี้ยงวัวมาสมือพี่น้องครับแต่ว่าช่วงนี้มันขาดไปประมาณสองอาทิตย์นะครับหางัวบ่ได้นะครับเนาะ ขาด ขาดเอาแบบถือใจไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แปดหกแล้วพอเนาะ
แม่นตัวรองก็ได้แต่ว่า
แปดหมื่นหกพันบาทนะครับผม
มันก็บ่ใครได้อยู่เด้อลูกมันก็ไป มันไปดูออกดูมันก็หายาก
นะครับ
มันก็บ่อยู่มันก็ไปตามเกณฑ์งัวเนาะลูกเนาะ
ครับในสายตาบนมนะครับผมบนมมักก็คือหนังนะครับมักหนังนะครับหนังมันหนาย่นแล้วก็มันมันเลิกหนานะครับเนาะเรื่องเม็ดสีพี่น้องครับผมกำมานะครับผมสีเข้มนะครับ สีนี่สีเข้มอีกนิดพอนี่ผมว่า
แม่น
เม็ดสีนะครับยื่นง่ามพี่น้องครับขุนนะครับเนาะงัวขุนนะครับงัวขุนเชื่อนะครับ
เชื่องเชื่องเชื่อง
หนาเพิ่นงามพี่น้องครับ
เชื่อง
เครื่องก็งามนะครับเนาะ ถือว่าจะเป็นงัวสาวหน่อยที่ยังปั่นต่อได้นะพ่อ
แม่น
แปดหมื่นหกพันบาทนะครับเนาะ ราคานี่ต่อรองเลยนะครับผม
แม่น
พอพอเพื่อน
ออกกันได้ออกกันได้เป็นตัวดี
นะครับ
ยับยับย่นย่นไปต้องการยับยับย่นย่นมาเลยลูกถือโลกเนี่ย
นะครับ โอ้สุดยอดนะครับไปพอเอาขอเลยพอเดี๋ยวผมพาไปมาอีกตัวหนึ่งก่อน นะครับตัวนี้เป็นตัวเก่านะพอเนาะ
แม่นเป็นตัวเก่า
บ่ตั้งแต่ขายพี่น้องครับ
ใกล้สิได้รอบแล้วล่ะลูก
เพราะว่า พ่อเพิ่นบ่ไอ้พ่อเพิ่นบ่ได้ถ้าจะขายเพราะว่า
มันบ่ได้รอบ
บ่มีงัวติดคอก <laughs> คนเสียเฟิร์นะครับเนาะต้องมีงัวสำรองในคอกแค่จักตัวนะครับเนาะ
แม่นพ่อได้
จังสิขายได้นะครับ
มันพ่อได้กินหญ้ากินหยังพ่อเวลาถ้าเอาเขามานะลูกมันสิได้มีหมู่
ครับตัวนี้เพิ่งสมนะพ่อเนาะสมไอ้ผมจำได้ว่าสมปีศาจแดงนะพ่อเนาะ
ครับ
ปีศาจแดงมีใบมีหลอดพี่น้องครับพอเป็นสมยี่ของนะครับเนาะ สมเลยจะมือแล้วพ่อตอนนี้ครบจะมือแล้ว
เกือบได้รอบแล้วมั้งลูก
เนาะ
แม่นแม่นสมวันที่เจ็ด
สมวันที่เจ็ดนะครับผม
แต่ว่ามันน่าจะสูสีติดแห้งเนี่ยลูกเพราะว่ามันเริ่มหดเข้าไปหมดลูกมัน
แม่นบ่พี่พ่อพ่อมาพี่มาคุยกันพี่ นะครับ ตัวงูตัวนี้เป็นงูผมเคยทายนะพี่น้องครับคลิปก่อนๆนะครับเนาะแต่ว่า เรื่องสีโค้งสายพี่น้องครับตัวนี้สีเข้มนะครับแดงปอดนะครับเนาะ
แดงจัดเลย
แดงจัดนะครับผม เครื่องดำนะพอเนาะ หูดำนะครับ หรือเมสีเบิดหัวเป็นงู สาวนะพอเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่งสมไปพี่นะครับสมไป
ถึงถึงสมเธอแรกนี่แหละ
กำลังสิพานรอบนะครับรอบแรก มึงสวงมึงอันนี้นะ
ออกมาจุ่มเธอพี่บ่
ป้าพอวะจุงจุง ให้น้องไปในเมืองนี้ครับ
ให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำ
ได้ได้กันได้มากเลยพี่น้องครับ
แม่นเอาไปทางนอกมันมันมันใหญ่กว่ากันเลยลูกมันใหญ่แห้ง
ก็ถือว่าราคาพอพอขอบคุณนะครับเนาะมาสามารถต่อได้นะครับผม ต่อได้ทุกตัวนะครับ นี่นะครับโอ้เหลืองสีนะครับเนาะหมดตัวห่วงนะครับผม
ตัวนี้ใหญ่ได้อลูก
โอ้แดงไม่โดนครับแดงเข้มกว่าตัวนั้นนะครับเนาะแต่ว่า อ่า จุดเด่นคือ แดงนะครับแดงครับแดงทั้งแข้งทั้งขาอยู่นะครับแดงเมื่อตัวนะครับผม
แดงหอดเล็บกัน
<laughs> ใหญ่ขึ้นนะพอเนาะใหญ่ขึ้นนะครับผมตัวนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้งลูก
อ้าวตอนนี้พอแล้วครับเปิดเท่าไหร่พอตอนนี้ณตอนนี้นะ
ราคามันก็ต้องเพิ่มค่าสมเท่านั้นเลยลูก
เท่าไหร่ครับ
เป็นเจ็ดสิบแปดลูก
เจ็ดสิบแปดนะครับเนาะ
แม่น
เจ็ดหมื่นแปดพันบาทพี่น้องครับ
แต่ว่า
ถือว่าแน่นนะครับแน่นหนาอยู่นะครับเนาะแข้งขางามนะครับ หางก็งามนะครับสีเข้มนะครับ ถึงสมเจ้าปีศาจแดงพีแซดหนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะ
แม่น
ไก่สิพันหลอดพี่น้องครับเมืองที่แหละครับเรื่องสีเพิ่น สุดยอดแล้วพอตัวนี้
สุดยอดสี
ครับสุดยอดของสีครับ พี่น้องคนบอกว่าให้มึงทั้งไต่ให้มึงเนี่ยผมนะ
เบิ่งเบิ่งเลยลูกเบิ่งเบิ่งเลยเบิ่งนุ่มได้เลยเออนั่นแหละสีนุ่ม
ผมก็ลงเนาะ อ่ะพี่น้องครับ พอดีมีพี่น้องคนคอมเมนต์มานะครับว่าให้มนุมไทย
ครับครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้หมดเลย
ไทยช่วงล่างนะครับ ผมเห็นชัดนะครับเนาะ บ่มีต่อไม่จริงนะพ่อเนาะ
บ่บ่มีลูกลูก
นะครับ ผม งามเลยนะครับ โอเคครับพ่อครับ ไปครับขอเลยพ่อ
ครับ
ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากสนใจนะครับ เบอร์เก่านะพ่อเนาะ
แม่ลูกแม่
เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผู้ใดอยากมาเมืองอยู่ข้อนะครับ ผมมาดูที่ข้อนะครับพิกัดบ้านหนองคำนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะอยู่ติดกับขอพี่กุ้งพี่น้องครับผู้ใดมาก็ได้เมืองไว้คอนะครับผม เอฟ ซี เคยมาขอขอพี่กุ้งพี่น้องครับสิหูใจนะครับเนาะ งั้นพอนะครับ ผมมาเลยนะครับ ทุกตัวต่อรองหน่อยนะครับเนาะ โอ้ สาวหน่อย ยกคู่นี่รถเด็ดพ่อนี่
รถได้เมือดครู
ยกคู่ถืออีกน้องพอเนาะ
ได้ครับได้คือถือลงลูก
ยกคู่ถือลงพี่น้องครับ
ถือลง
ถือลงอีกนะครับเนาะก็ถือว่าราคา งามนะครับ ผมกำลังงามนะครับ กำลังสวยนะครับ
เอาบ่ได้เอาหลายเอาพออยู่ได้ลูก
<laughs> พออยู่ได้นะครับ
อาศัยได้ขายดู
ไปสมานะครับ ปกติฝอมันสิมีงัวมาถูกมือทุกมือพี่น้องครับแต่ช่วงนี้หาบ่ได้พี่น้องครับ
หาอยากงอนแพงลูกงัวแพง
แพงก็ต้องจับใจซื้อนะพอเนาะ
แม่นงัวเกรดเลี้ยงมันแพงขึ้นลูกแพงอีหลี
เพราะว่าเพิ่นก็หาบ่ได้ก็ต้องซื้อพี่น้องครับแต่ว่า
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ผมมันบอกตามตรงนะครับตัวนี้เพิ่นนั่นเดี๋ยวไปสูงนะครับเนาะเดี๋ยวราคามาสูงเติบอยู่นะครับเนาะ
แม่นราคามันหนักแล้ว
ครับสิขายรุดก็บ่ได้นะเพราะน้ำบ่แม่นนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับได้กดติดตามนะครับผมผมเป็นแค่สื่อกลางนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มากับพูดคุยกับเจ้าของงัวเองพี่น้องครับผมบ่เกี่ยวนะครับผมผมเป็นแค่คนไทยซื่อนะครับเนาะ ผิดพลาดตอนนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ดีครับ